สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cumming Soon สำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะเป็น อี พี แรกของซีรีส์ ภาษา C++ แล้วก็คลิปในวันนี้นะครับ ก็ เราจะมาทำความรู้จักโครงสร้างพื้นฐานของภาษา C++ กันนะครับ โอเค สำหรับไฟล์ของไฟล์ source code ของภาษา C++ นะครับ ส่วนใหญ่นะครับเราก็จะเห็น ไฟล์ source code ของภาษา C++ นะครับ มีนามสกุลเป็น จุด ซี พี พี นะครับ แต่ว่าบางครั้งเราก็อาจจะเห็น นามสกุลจุด ซี ซี เหมือนกันนะครับ โอเค อ่ะ ผมจะทำการอธิบายแบบ บรรทัดต่อบรรทัดกันแล้วกันนะครับ โอเค บรรทัดแรกนะครับ sharp include iostream นะครับตัวนี้นะครับ sharp include นะครับ มันก็จะเป็น compiler directive นะครับ ซึ่งมันเป็นคำสั่งนะครับที่ จะบอกว่าให้เราให้ทำการ แทรก header file นะครับ มาไว้ใน source code ภาษา C++ ของเรานะครับ โอเค ในในตัวอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำการ แทรก header file ที่ชื่อ iostream นะครับ iostream ของภาษา C++ นะครับ มันก็จะมี มันก็จะระบุมันก็จะเป็น io มันก็จะเป็น header file นะครับ ที่เกี่ยวกับ input output มาตรฐานนะครับ ของภาษา C++ โอเค ถัดมานะครับ int main นะครับ int main ตัวนี้นะครับ ก็เป็น ฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันที่เป็น entry point ของภาษา C++ นะครับ ซึ่งมันก็จะเหมือนกับตัว int main ของภาษา C นะครับ ซึ่งรายละเอียดนะครับ ก็จะถูกเขียน ไว้ในปีกาเปิดแล้วก็ปีกาปิดนะครับ โอเค ซึ่ง ซึ่งจุดซึ่งจุดแตกต่างระหว่าง int main ในภาษา C++ แล้วก็ ตัว main ในภาษา C นะครับ มีความแตกต่างกันคือ ภาษา C++ นะครับ ไม่สามารถระบุ เป็น void main ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ แสดงให้ดูนะครับ โอเค อ่ะ เราลอง compile ดู เราลองมา compile เอ่อ source code ของภาษา C++ กันนะครับ โอเค โดยเราสามารถเอ่อ compile นะครับ แล้วก็ลิงก์โดยใช้ โปรแกรม แล้วก็หรือชุดคำสั่งครับ หรือคำสั่ง clang clang plus plus นะครับ โอเค โปรแกรมของเราครับ มันก็จะแสดง ข้อความนะครับ hello world ออกทางหน้าจอนะครับ โอเค เราลองมาเปลี่ยนเป็น void main กันนะครับ โอเค อ่ะโอเคนะครับ มันก็ ขึ้น error นะครับ แล้วก็บอกว่า main จะต้อง return เป็น int เท่านั้นนะครับ โอเค ไม่สามารถ กำหนดเป็น void main ได้ โอเค แล้วก็เราไม่จำเป็นต้อง return ศูนย์นะครับ ต่อท้าย ต่อ return ศูนย์ตอนท้ายของตัวโปรแกรมของเรานะครับ เพราะว่า มันจะทำการ return ศูนย์ให้โดยอัตโนอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่กำหนดอะไรเลยนะครับ โอเค แล้วก็ตัวคอมเมนต์นะครับ เราสามารถเขียน เขียนได้ มีอยู่ สอง แบบด้วยกันนะครับ เหมือนภาษา C เลยก็คือแบบ single line ซึ่งใช้ double double backslash double double slash นะครับ ไม่แน่ใจเรียกว่า backslash หรือหรือ slash นะครับอ๋อโอเค มันคือ <laughs> double slash นะครับอ่าแบบ single line แล้วก็ multi line comment ก็ slash star star slash นะครับ เหมือนภาษา C เลยนะครับ โอเค อ่า แล้วก็ ความพิเศษของภาษา main ของ <laughs> ตัวฟังก์ชัน main นะครับ ก็คือมันไม่สามารถใช้keyword static ได้ ไม่สามารถเรียกแบบ recursive ได้นะครับ โอเค อ่าพูดง่ายๆคือ ใช้ธรรมดานะครับ ไม่ต้อง เอ่อเล่นท่าพิสดารอะไร แล้วก็ ไม่สามารถกำหนดเป็น ไม่สามารถใช้ คุณสมบัติแบบฟังก์ชันโอฟังก์ชัน overload ได้นะครับ โอเค ที่จริงแล้วครับ int main ของ ภาษา C แล้วก็ int แล้วก็ main ของภาษา C++ นะครับ เหมือนกันนะครับ โอเค แต่ต่างกันที่ ในภาษา C++ อาจจะมี ข้อกำหนด ที่มัน strict อะไรเล็กน้อย เพิ่มเติมมาจากภาษา C นะครับ โอเค อ่ะ เราสามารถใช้ extern ได้ไหมครับ โอเค extern C ได้ไหม โอเค แน่นอน extern C ได้นะครับ ได้ เพราะว่า <laughs> main ในภาษา C แล้วก็ main ในภาษา C++ นะครับ มันคือตัวเดียวกัน โอเค แล้วก็ static นะครับ โอเค ลอง static ดู อ่า static อ่า ไม่ได้นะครับ โอเค อย่างน้อยก็ไม่สามารถลิงก์ได้ โอเค แต่ว่าอันนี้มัน compile ไม่ได้นะครับ เอ่อ มันก็จะบอกว่า main ไม่สามารถกำหนดเป็น static ได้ โอเค อ่ะโอเคบรรทัดต่อมานะครับอ่า standard แล้วก็อ่าไอตัวนี้นะครับ <laughs> ไอตัวที่อยู่ตรงกลางนี้นะครับระหว่าง standard แล้วก็ cout นะครับเขาเรียกว่าอ่า scope resolution operator นะครับโอเค ตัว std ก็คือตัว namespace นะครับโอเค namespace แล้วก็ cout ตัวนี้ก็คือเอ่อเป็น object นะครับที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับจัดการเกี่ยวกับเอ่อ output ของ standard output ของตัวภาษา C++ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ double น้อยกว่า <laughs> ตัวนี้ก็เป็นตัวเขาเรียกว่า operator overload นะครับ ถ้าใช้กับตัว cout มันก็จะเป็นการบอกว่าให้ทำการแสดงข้อความตัว string ตัวนี้นะครับ hello world ออกทางหน้าจออ่ะแล้วก็ตัว end line ตัวนี้นะครับก็อ่ามันก็จะเป็นอ่าการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ หรือ new line ต่อท้ายตัว hello world นั่นเอง โอเคอ่า return return ศูนย์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นอ่า return ตัวนี้ก็เป็น keyword นะครับ keyword ที่จะบอกว่าให้ทำการ return ศูนย์กลับ โอเค แล้วก็ statement ทุก statement ครับ จะถูกแยกโดยตัวเขาเรียกอะไร semicolon นะครับ โอเค อ่า โอเค อ่า แล้วบางทีนะครับ เราเขียนโปรแกรมบน Windows นะครับ เราก็จะเห็นตัว อ่า ตัว WinMain นะครับ โอเค ตัว WinMain ตัวนี้ โอเค WinMain อ่ะเขียนถูกไหม WinMain อ่ะโอเคอ่ะ M A I N อ่าอ่าฟังก์ชัน WinMain ตัวนี้นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันอ่ะ <laughs> เป็นฟังก์ชัน entry point นะครับ พิเศษนะครับ ที่ใช้เฉพาะแพลตฟอร์ม Windows เท่านั้นนะครับ โอเค ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในมาตรฐานในส่วนของมาตรฐานของภาษา C++ นะครับ โอเค อ่า ผมจะยกตัวอย่างการเขียนโปรแกรมบน Windows ให้ดูนะครับ โอเค อ่าผมจะเขียนโปรแกรมง่ายๆนะครับ เป็นโปรแกรมที่จะแสดง Dialog Box นะครับ Hello World Hello World ออกทางหน้าจอ โดยใช้ฟังก์ชันตัว message message box A นะครับ อ่าเราก็จะแสดง ครับเราก็แสดงข้อความ dialog box นะครับแสดงข้อความ hello world ออกทางหน้าจอ อ่า อ่ะเราลอง compile นะครับลอง compile ดู โอเคนะครับเราลองมารันดู อ่ามันก็จะแสดง เดี๋ยวขอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะขอโทษทีนะครับ อาจจะมีเสียงเข้าไมค์นิดนึง <laughs> โอเค อ่า ฟังก์ชัน message box A นะครับ มันก็จะมีหน้าที่นะครับเอ่อทำการแสดง dialog box นะครับ ออกทางหน้าจอ โอเค อ่า มันก็จะแสดงข้อความ hello world นะครับ ตัวนี้อ่า hello world แล้วก็มีแคปชั่นเป็น my my first อ่าโปรแกรมนะครับ อ่า mbok นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ เป็นตัว <laughs> เขาเรียกว่าตัว define นะครับ อ่า define ค่านะครับ mbok โอเค มันก็จะเป็น อ่า ตัวปุ่มตัวนี้นะครับ อ่า มันก็แสดงปุ่มโอเคออกมา โอเค เราเปลี่ยนเป็น mb yes no ดูนะครับ อ่า โอเค ถ้าใส่ mb yes no นะครับ มันก็แสดงปุ่ม yes กับ no ออกมา อ่า แล้วก็ now ptr ตัวนี้นะครับ ก็เป็น keyword นะครับ อ๋อ เป็น keyword ที่อยู่ในเอ่อ C plus plus มาตรฐานเอ่อ C plus plus เอ่อสองพันสิบเอ็ด นะครับ โอเค มันคือ มันก็คือเอามาแทน now ครับ โอเค โอเค อ่ะ ยังไงต่อ อ่ะ จะเห็นได้ว่า อ่า มันจะมี เอ่อ หน้าจอดำๆของ เอ่อ ตัว command line ออกมานะครับ เมื่อเรารันโปรแกรม โอเค ตัวนี้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถแก้ไขได้โดยใช้ option นะครับ ลบ m windows นะครับ อ่า โอเค มันก็จะไม่แสดง เอ่อ หน้าจอดำๆแบบ command line ออกมา โอเค ซึ่ง เอ่อ เมื่อเราระบุ option Windows นะครับ มันก็จะเป็นการบ่งบอกว่า เอ่อ ให้เราทำการลิงก์เป็นแอปพลิเคชันแบบ Windows นะครับ ไม่ใช่ เอ่อ แอปพลิเคชันแบบคอนโซลนะครับ โอเค อ่ะ โอเคนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วย